ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอ add-on นะครับ ที่ว่าเราจะเอามาช่วยในงาน ดู Clash Detection นะครับ Clash Detection เวลาเราจะเอาไปเช็ค เวลาเราเช็คในโปรแกรม ที่มันชื่อว่า Navisworks นะ ที่เป็น Navisworks นะครับ เราก็จะ ส่ง report ออกมานะครับ ตอนที่เขาเช็ค clash พวกนี้แหละนะครับ ที่เขาบอกว่ามันมี ตำแหน่งตรงไหนบ้างที่มันชนนะครับ ก็ ถ้าเราไม่ได้เป็นคน Export เองนะก็บอกเขา Export เป็นนามสกุล XML ให้เรานะครับ XML แล้วก็เขียน report ออกมาเลยนะครับ อันนี้ผม report ออกมาเป็น test 2นะครับ test 2พอมันออกมาแล้วนะครับ เราก็เปิดไฟล์ต้นฉบับที่เรา export ออกไปเพื่อจะไปตรวจ clash อะไรนะครับ เราก็จะไปใช้ตัว add-on ที่ชื่อว่า add-in ที่ชื่อว่า Clash Detective Clash Navigator นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับ อยู่ตรง Clash Navigator นะ ก็คือตัวเนี้ยทดลองแล้ว มันค้นหาจริง มันค้นหาได้จริงนะครับ แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัวเนี้ย ดูรีวิวก็ทำได้นะ แต่ว่าพอมาลงแล้วเรา มันทำไม่ได้ ก็เลย ผมว่าตัว Clash Navigator นี่มันใช้ได้อยู่นะครับ วิธีการที่เราจะ ค้นหาทำไงนะครับ ก็ ทีแรกเนี่ยก็คือเราต้อง export งานที่มันเป็นงาน ทั้งอาคารตัวเนี้ยออกไปก่อน นะครับ ให้มันเป็นไฟล์ Navisworks นะ จริงๆมันมี view 3D ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้มันเป็น view Clash Navigator ที่มันสร้างขึ้นมาเองนะครับ ที่มันสร้างขึ้นมาเอง เพื่อที่มันจะ วิ่งทำเป็น section box ให้เรานะครับ สมมุติงานเราอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็ งานเราใหญ่แบบนี้ เรา Export ออกไปเลยนะ Export ออกไปเป็น NWC อย่างเงี้ย มันเป็นไฟล์ลิงก์ ตัว Structure กับ Architecture ด้วยนะครับ เราต้องไปเซตก่อนให้มันติดตัว convert link file ไปด้วยนะครับ เมื่อเรา export ออกไปแล้วนะ เราก็มาเปิด Navisworks นะครับ Navisworks แล้วเราก็ไป append เข้ามานะครับ append ไฟล์ที่เป็น Navisworks Clash ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเอาเข้ามาแล้วนะเอาเข้ามาแล้ว เราเข้ามาแล้วเป็นตัวนี้นะ ทีนี้ เราก็มา กำหนด test ให้มันนะครับ แล้วก็ add test เนี้ยนะครับ สมมติเป็น test 3นะ ไอ้ที่อยู่ในไฟล์เนี้ยมันจะเป็นไฟล์ตัว งาน piping นะงาน piping ส่วนด้านนี้ เราจะเป็นงาน architecture structure อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะเอาไป ชนกับงาน architecture นะครับ อันนี้ผมขี้เกียจที่จะ ฟิลเตอร์นะครับ เมื่อเรา run clash มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวไหนชน อันนี้จะเป็น เราต้องดูในนี้ ถ้าเป็น room นะครับ room ทั้งหมดเนี่ยผมจะ ซ่อนมันไว้นะ ผมจะไม่ให้มันชนกับห้อง โอเค ผมก็ เดี๋ยวผม reload ใหม่ มี clash อยู่เท่านี้ โอเค มันมีคนด้วย คนหัวชนฝ้าอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็ export ออกไปก่อน report เป็น test 3นะ XML โอเค เราได้ ตัว ต้นฉบับแล้วที่เราจะเอาไปตรวจสอบ ทีนี้เราจะต้องการ add on ตัวนี้นะครับ add in ตัวนี้เราจะไป เอาที่ไหนนะครับ กด เป็นรูปตะกร้าตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปตะกร้า มันก็จะขึ้นมาเป็น หน้า ผมไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ ว่า Autodesk App Store นะครับ มาแล้วทีนี้เราก็ พิมพ์ตรงนี้ Clash Navigator นะครับ มีไหม ไม่มีก็ Clash เฉยๆ มันจะขึ้นมาตัวแรกเลยที่มันฟรีอยู่นะครับ เราเข้าไปแล้วเราก็ กดดาวน์โหลดออกมาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งทีแรกมันให้ restart เราต้อง restart ก่อนนะเพราะถ้าไม่ restart มันใช้ไม่ได้นะครับ ผมลองปิดแล้วเปิดขึ้นมาใหม่เอามันถึงใช้ได้ทีแรกมันจะไม่ยอมให้เราใช้นะครับ เมื่อเรา ใช้แล้วนะครับทีนี้ เราก็เปิด หน้านี้ขึ้นมาเลยหน้าวิวไหนก็ได้แล้วก็ Clash Navigate กด Load Report นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะดูว่าเราต้องแก้ตรงไหนเนี่ย เราต้องไปดู grid line มันนะแล้วก็เข้าไปดูแต่ละชั้นที่มัน มีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากแก้แบบนี้เห็นภาพด้วย แล้วก็ กด เขาเรียกว่ามันจะมี เนี่ย ยืดยืดหดหดให้มันจอใหญ่หน่อย มันจะมีบล็อกตรงนี้นะครับเหมือนClash Box Section Box ให้เรามันจะไปสร้าง Section Box ให้เราเลยนะ เราจะ แก้ตรงไหนเรา clash เลขที่เท่าไหร่เรารู้หมดนะครับ เราก็จะได้ไปแก้ถูกนะ ตำแหน่งนั้นเลยนะครับ วิธีการก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็กดบล็อกตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันเด้งมาเลยนะครับ ทีนี้ท่ออะไรก็ น่าจะเป็นท่อเส้นนี้นะครับ ท่อเส้นนี้ ดูที่ element 1111 ด้วย ก็ได้นะครับ นี่ไง เรากดตรงนี้นะครับ select เนี่ยก็คือท่อเส้นนี้นะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อ sugar syrup นะครับก็ ส่วน ฝั่งนี้เราลองกดดู แอะมันไม่ยอมให้เรากด ทำไมมันเป็นโดยตัวนี้ <coughs> โอเค นี่นะก็คือ ถ้าเราไปใช้ตัว Clash Navigate เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับในเรื่องของการเข้าไปแก้ไข Clash Detection นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกสักตัวหนึ่ง กดตัวนี้ กดบล็อก เห็นไหม แล้วเราก็ กด select ดูนะครับ ว่าเป็นท่อเส้นไหนนะ ที่เราจะแก้นะครับ เนี่ยนะครับ ที่จริงมันอยู่ทะลุฝ้าอยู่แล้ว มันไม่ต้องแก้อะไรหรอกนะครับ โอเคเนาะ แต่ว่ามันเป็น clash เราก็อาจจะใส่ไปเป็น resolve หรืออะไรไปนะครับ หรือว่า approve นะครับ แล้วเราก็ปิดไป เงี้ยนะครับ ก็คือตัว Clash Navigator นะครับ เราลองไปเล่นดูนะ เดี๋ยวจะมี แอปใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ